กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชาวนาคนหนึ่ง ชื่อว่าลุงจวน ซึ่งมักจะมองแต่ด้านลบของสิ่งต่างๆ เขาเชื่อว่าโลกใบนี้เป็นสถานที่ที่น่ากลัว และไม่มีสิ่งดีๆใดๆเกิดขึ้นกับเขา เขามักจะบ่นเกี่ยวกับสถานการณ์รอบตัวของเขาเอง และมักจะโยนความผิดให้กับสิ่งต่างๆรอบตัว หรือแม้กระทั่งโยนความผิดให้กับคนอื่น วันหนึ่ง เพื่อนบ้านของลุงจวน ซึ่งเป็นเกษตรกรเหมือนกัน มาหาเขา และถามเขาว่าอยากจะไปเที่ยวในเมืองด้วยกันไหม เพราะตอนเนี้ยในเมืองได้จัดนิทรรศการเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ เกี่ยวกับด้านการเกษตร แต่ทว่าลุงจวนปฏิเสธโดยบอกว่าเมืองเนี้ยอันตรายเกินไป และเขาไม่ต้องการที่จะเสี่ยงใดๆ เพื่อนบ้านจึงไปเที่ยวและมีช่วงเวลาที่พิเศษ พบปะกับผู้คนใหม่ๆ และประสบการณ์กับสิ่งใหม่ๆ ได้รับรู้ถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะนำมาปรับใช้กับฟาร์มเกษตรของตัวเอง ไม่กี่เดือนต่อมา ฟาร์มของลุงจวนก็ประสบปัญหากับภัยแล้ง พืชผลของเขาเหี่ยวเฉา สัตว์ของเขาป่วย เขาไม่มีอะไรเหลือเลย นอกจากหนี้สินและความสิ้นหวัง ส่วนเพื่อนบ้านของเขาน่ะเหรอ รอดพ้นจากปัญหาเหล่านี้ เพราะได้ไปนำความรู้จากการไปชมนิทรรศการ และได้นำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาปรับใช้กับฟาร์มของตัวเอง ลุงจวนจึงตระหนักแล้วว่าการมองโลกในแง่ร้ายทำให้เขาพลาดโอกาส และทำให้เขาต้องสูญเสียเงินไปเป็นจำนวนมาก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการมองโลกในแง่ร้ายทำให้เรามองไม่เห็นสิ่งดีๆต่างๆในชีวิต และพลาดโอกาสที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จ ดังนั้นจงมองโลกในแง่ดี มองโลกในแง่บวก จะได้นำพาไปสู่ความสำเร็จและความสุข การรักษาทัศนคติเชิงบวก และเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ จึงเป็นสิ่งสำคัญ